อันนี้ไม้ละ10 บาท
ครับลูกค้า จ้า
ที่ทานี่คืออะไรครับผม
น้ำมันนะพี่
อ๋อให้มันสวยงามใช่ไหม
มันจะไม่ติด
อ๋อมันจะไม่ติดนี่ จะไม่ติดตะแกรง
ครับผมเดี๋ยวเวลานั่นพอมันโดนไฟน้ำมันมันก็จะหยดลงล่างครับ
ครับ
มันก็จะแห้ง
ครับผมอันนี้เป็นเทคนิคของร้านนะครับ
ครับผม
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
เป็น10 ปีแล้วครับ
เป็น10 ปีแล้วนะ
10 ปีแล้ว
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
ครับผม
ขายวันละกี่ไม้ครับที่นี่
ที่นี่ก็ เมื่อวานก็ พันเกือบสองเกือบ พันไม้ครับ
พันกว่าไม้เลย
เกือบ 2,000 พันเมื่อวาน1,900
2,000 ไม้ ครับโอ้
เมื่อวานคนเยอะด้วย
ขายดีมากเลยครับ ยอดเลย
10 ไม้นะครับ
แต่ขอเป็นแยก5 ไม้ถุงหนึ่งแล้วก็6 ไม้
ถุงหนึ่งแยกหิ้วไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ